เอาละเด็กเป็ดทั้งหลาย ตอนนี้
หวัดดี
เราก็อยู่พอดีพอ <laughs> อยู่ที่โมตอนนี้เราก็อยู่ใน chapter สามแล้วนะ กับ map The Mimic ใช่ไหมเราอยู่ในเกม Roblox แล้วก็ map The Mimic ซึ่งเรามาถึง chapter สามแล้วซึ่งไอโมก็เปลี่ยนตัวแล้วโมโชว์ตัวหน่อยดิ โมไม่ใช่กะหรี่ตัวเดิมแล้ว
ได้เลย
หันหน้าหันหน้าหันหน้าไปตรงๆดิหันหน้าไปทางนู้น
นี่
เออเออ <laughs> แต่งตัวเหมือนเนี่ยเหมือนพวกเจ๊ใหญ่อะไอ้เหมือนพวกเจ๊อะ สกอยเหรอ
จริง
มันมีสร้อยด้วยถ้าเทมันน่ะกันผีแล้วใครปัดไฟฟันเหรอ
ฮะ เอาเป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เราก็ได้เอ่อมาอยู่ที่
ว้าว
chapter สามแล้วนะ ซึ่งไอฟิวก็ทุก part เลยจะดำขึ้นทุก part ตอนนี้ดำ <laughs> ดำจนมองไม่เห็นหน้าแล้วไอ้เหี้ยดำขึ้นทุก part ดำเรื่อยๆตอนนี้ไอฟิวมองไม่เห็นหน้าแล้วมองเห็นแต่ปากสีแดงไอ้เหี้ย
เอง
ก็ดีอะ <laughs> ดำขึ้นทุก part ยิ่งเล่นหลายๆ part ยิ่งดำเหมือนแบบประสบการณ์ไงแวนนี่ไอฟิวได้ผ่านสนามรบมาเยอะแล้วไง พอผ่านสนามรบมาเยอะปุ๊บก็กลายเป็นคนดำแบบสมบูรณ์ไปแล้วอ่ะเข้าเลยเข้าเลยหนึ่งสองสามไปพุ่งเข้าไป
เออ
ไอ้พวกเลย
ผมโมเฮียหมดเวลาพอดีเลยแต่
อ้าว
โอ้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 หมดพลังที่ได้อยู่ในกรงขังพร้อมกันแล้วไป
เลย
พร้อมแล้ววะตื่นเต้นจังเลยในสุดแล้วก็
โมขอโทษ
ได้ตะเกียงได้ตะเกียงมาทุกคน
ตะเกียง
ทำไม
ง่าย
ทัสแก
ทำไมมันอันเนี้ยพี่นัททำไมมันแบบว่า
เอ่อ
อะไรเนี่ยโม
มักดิชพรีเซนต์
ต้องว่ายน้ำเหรอหรือว่าไปไหน
ชื่อของคนสร้างแหละ
ข้างล่างมันคือด่าน
นี่ไงมันเดินข้ามได้
เนี่ยเรา
ด่านที่แล้วแน่เลย
เราต้องเดินระหว่างนี้ไปไว้ทุกคน เนี่ย
ที่ผ่านแล้วตรงนี้แหละน่ากลัว พี่พาย
โดนผีดึงลงไปวะเนี่ยไอแวน
เหี้ยเด้อ
ต้องระวังนะ
ไม่รู้อ่ะ
ปิงอ่ะ
ไอแวนระวังอ่ะปิงดูดเลือดอ่ะน่ากลัวด้วยมี
วิ่งอะไรวะ
jumpscare กูเก่งตัวก่อนเลยเก่งละ
เฮ้ยทำไมเอ้ย
พร้อมละ
ใช่เหรอ
ทำไมโมทำไมโมหน้าดำอ่ะ
พร้อมละกูพร้อมต้อนรับ jump scare ละ
จะเปลี่ยนมา
มาเซ่
ไม่น่ามินมาก
อาริกาโตโกไซมา
ไม่มีว่ะ
ยังไม่มาหรอกใช่ไหมยังไม่มาหรอก
โอ้ยมันน่ากลัวเนี่ย
โอเคโอเคโอเคไม่มีเป
เริ่มแรก
เหี้ยโคตรมืด
สเว
โหไม่ชอบเลยอ่ะ
เลย วัยรุ่น
เฮ้ยโอ้โหมืดมาก
โอ้โหโคตรมืดอ่ะ
มืดสุดๆมองไม่เห็นเลยเลยฮะ
มันเล่นยากว่ะมันหน้าจอมันนั้นเนี่ย
มาแล้ว
ไอฟิวอ้าวเฮ้ยตันเหรอ
เอาตัน
เปล่าวาร์ปเราวาร์ปเข้ามา
หมูสาไปสัญญกรรมสีผิวมานั่นน่ะ
โอ้โอ้ โอ้ เข้ามาข้างในได้เหรอ
ใส่ฟังข้างเดียวดีกว่าเฮียไม่ไหว
อยู่หน้าโคตรเหี้ย
โอ้ยข้างใน ข้างในน่ากลัวมาก
ดูหน้าพี่บิวดิ
เดินหน้าเลย
มันวิ่งช้ายังไง
เวลามันทำให้เหรียญไม่รู้
กับหลังเดินได้เฮียกลัว
โอ้ยดิ
นี่คือ
อืม
The Girl and the Witch เด็กผู้หญิงและแม่มด
พี่นพเข้าไป
ก็คือเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงชื่อฮิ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 อาริอะไรสักอย่าง
โอ้ใครแข่งรถมาวะ
อยู่
ส่วน
ไอสเปดเหรอ
ด้านซ้าย
แม่มดชื่อว่าชาลุนะ
ไป
มีสองคนใช่ไหม
ใช่
ว้าว
ซึ่งเด็กผู้หญิงจะเล่นของเล่นของมีของเล่นของเธอ
เอาแล้วมันมีสองตัวเลยว่ะพี่นัททำไงดี
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่นพพี่นพโยพี่นพโยพี่นพโย
มันหายไปไหนหมดแล้ววะ อ้าว
อยู่นี่เดินดูห้องอยู่
ต้องตามพักพวกมาแล้ว
มันมีอีกห้องนึงไม่ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
ห้องนู้นมันทำอะไรได้
เฮ้ยพระพระ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เฮ้ยหลวงพ่อ
พ่อ
เฮ้ยหลวงพ่อพระ
ไอ้ฟิว
เฮ้ยฟิวทำไรพระ
ไอ้ฟิวไอ้ฟิวทำอะไรพระ โอ้ยลบหลู่ลบหลู่ไอ้เหี้ยลบหลู่
เหี้ย
เฮ้ย
ลบหลู่
ชิง
ลบหลู่มาก อุ้ย
ปลาร้ามาทางนี้ อุ้ย
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยเริ่มมีเสียงแล้วว่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เสียงอะไรอ่ะเสียง
กลับมาแบน
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะใกล้แล้ว
โอ้ยเหมือนมันมีอะไรจะพุ่งออกมาเลย
โอ้ยไม่น่ะ ปิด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 
ปิดแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้วกูปิดแล้ว กูปิดหมดเลย กลับแล้ว
โอ้ยเสียงไม่หยุดเลย
หนูว่าใช่นะ
กลับแล้วกูกลับแล้วกูกลับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรวะ
เหี้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ช่วยด้วยกลัวกลัว
กลับแล้วไปทางหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
ไปทางนึงดีกว่าทางไหนดีทางนี้ทางนี้ดีกว่า
ไม่ไป
เอ้ย
เช็คก่อนเช็ค
แล้วโมแล้วแล้วโมเสียงสั่นทำไมล่ะครับ
ที่นอน
ขอเช็คก่อนได้
ลูก
นี่ทางนี้
มัน
มา
อันนี้เฉยๆถามสิไง
เปิดตัวด้วยแมน
อ๋อโอเคน้องลูก
ไป
ว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้
ว้าวว้าว
ใครเป็นคน
หมูละหมูละหมูอะ
ไม่ใช่หนูยืนบังหนูมองไม่เห็นแล้วหนูมองกระแพงอยู่กระแพง
ไม่ได้แมน
มันล็อกมันล็อกมันล็อก
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
กลัวจัดสิ
มันล็อก
ว้าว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 
อ๋อ
โอ้ยเคาะอะไรนักหนา
โอ้ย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 
ไม่ผ่าน
เฮ้ย
อันนี้ไหมทางนี้ไปยังเนี่ย
อันนั้นทางเก่าทางเก่าแอน
เออพี่นพนี่กระทืบอยู่ได้
เหรอ
ทางเก่าทางที่เรามาเราเราเราต้องไปทางนี้แหละไม่มีทางเลือกแล้วทุกคน
จริงไปพี่นพโอ้ยไอ้นั่นก็เขาไม่เลิกเลยเนาะ
ใช่เหรอ นายไปจริงเหรอวะไม่มี
อุ้ยอย่ากระทืบแรง
ก็ต้องไปแล้วล่ะ
ผมเอง
เดี๋ยวพัง
ฟิวนำเลยน้อง
ไปลุยเลย
โคตรมืด
มืดมาก ทุกคนเกาะกลุ่ม
มันมี Jumpscare
แน่โดนแน่
กันไว้
อะเพราะว่าเสียงมันอยู่ทาง
นู่น
เกาะกลุ่มกันไว้นะเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะ
พี่เห็นอะไรข้างหน้าไหม
เราจะไปด้วย
อะไรอ่ะ
เห็นอะไรอะ
กันนะเราจะไปด้วยกันเกาะกลุ่มกันไว้ เราจะไม่ทิ้งกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยตกใจ
เออเอ้ย same like I need มันต้องการ crowbar
คืออะไรอ่ะ
crowbar ชะแลงชะแลง
เอามางานเหรอ
ใช่เอามางัดเอามางัดแผ่นไม้เมื่อกี้มันเขียนอยู่
เย้ยตัวอะไรน่ะ ไอโมตัว
โอ้ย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 
เฮ้ยโม
อะไรอ่ะ
โอ้
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะ
ไม่เห็นตาเรืองแสง
ตัวอะไรล่ะ
ไม่รู้
เอ้ย Jumpscare ปะถ้าถ้าหมาเงี้ย
ไม่รู้เก่งไว้เก่งอึ๊บ
เย้ยอะไรน่ะ
อะไรอะ
ตัวอะไรวะ
อะไรอะ
พี่นพกดดิ
มีลูกมือด้วยอะ
กด
เขาบอกว่าให้กดเว้ย
เอ่อ search code ต้องหาโค้ดเหรอ near one of the cabin
เขียนว่าเปาไว้สอนเรื่องฤทธิ์
อ๋อไง
น่าจะได้นะ
โค้ด near one of cabin น่าจะต้องหาหาโค้ดของมันเพื่อที่จะเปิดประตูนะนะ
โอ้น่ะเหรอ
ใช่
พี่แต่หนูว่า
เรื่อง
บอลนะ
ห้องนี้มันต้องมีอะไรนะ
หนาว
โค้ดที่เป็นคนฝึกนักกีฬา
โอ้ยเฮ้ยรอด้วยดิ เอาทุกคนหายไปไหนวะ
ไม่น่ากลัว
น่ากลัวมาก กลัวมาก
อันนี้
กล้ามากกลัวมากขอบคุณ
มีน้ำ
กลัวมาก
มันมืดอ่ะ
คนมืดอ่ะ
ขอบใจ
มันเดินยากอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
กล้ามากกลัวมากขอบคุณ
กลัวมากโอ้โหเลี้ยวขวาได้ด้วยเลี้ยวซ้ายก่อนเอานี่ก่อนสีแดงก่อนสีแดงน่า
อ๋อ
เอ้ยไอ้ที่ไอ้ที่ใครอยู่อีก
กลัวกว่า
ไม่ขวา
ตัว
มีอะไรเลย
ไปขวาก่อน
เฮ้ยมานี่ดิไปนั่นอ่ะ
ฮาชิมากะเด
โอเค
มันไม่มีอะไรเนี่ย
แปลว่า เรื่องฤทธิ์
เนี่ยฮาชิมากะเด
ฮาชิมากะเดโอเคฮาชิมากะเด
<laughs>
เฮีย อะไรนะมานี่ห้องแดงห้องแดงนี่
ไอห้องแดงห้องนี้มาแล้วนะ
เอ้ยง่วงเลยอะ
ไม่มีอะไรเลย
มีอะไร
ไม่มีตัน
ไม่มีอะไรนอกจาก ความรัก
มันให้หาโค้ดแสดงว่ามันต้องมีโค้ดซ่อนอยู่เว้ย
เรียกเรียก
อุ้ยเหี้ยตกใจฟิวไอ้สัส
โอ้ย
ไอฟิว
เหี้ยอยู่ในมุมมืด
ไอฟิวเฮีย เป็นฆาตกรไหมเนี่ย
เหี้ย
ก็น่ากลัว
เด็กเหี้ย
ฟิวเป็นคนร้ายเหรอ
ฮะ
ใจเลยกูนึกว่าผีอะไรนั่งรถเข็นอยู่
เชี่ย เออ
โอ้ยทำไมหนูปีนขึ้นมาได้วะ
<laughs>
เนี่ยชิ
เนี่ย
เดี๋ยว
มาเดะ
ไปโชกเดะโชกเดะชิกดะจำไหมจำไหม
มัน มันเออแล้วเราจะใส่เก็บไม่ได้อะ
มันเก็บได้ไหม
เราจะใส่ใส่โค้ดยังไงวะ
มานี่ดิ
เหมือนกัน
เออไปไงเนี่ย
ก็จำ จำมาเลย
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
เราไปดูป้ายดิ
นั่นน่ะข้างบนเลยพี่ข้างบน
ไม่เนี่ยกูอยู่หน้าป้ายเนี่ยแต่กูจะบอกมึงยัง
ใช่ใช่ใช่
ไม่เว้ยพี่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 
ไงว่ามัน
ก็บอกว่าขีดล่างสามขีดแล้วพวกเนี้ยพี่น้อง
นพต้องมาไอ้ตรงนี้เว้ยเออพี่นัทเดี๋ยวผมบอกให้แล้วผมกดไอ้ตรงนี้แล้วผมไปดูให้
โอเค
ว่าเดี๋ยวผมบอกนะ
เอาทุกคนอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้คุยกับพี่
อ่าแล้วผมบอกให้
แคป
พี่แน
หนึ่งสอง
อันแรก
โอ
ทอยู่ไหน
สาม
ขีดอันแรกอันแรกมีตัวข้างล่างมีล่างสามขีดเป็น
เคโอเค
Wi-Fi กับหัว
Wi-Fi กับหัวโอเคเจอละ
ตัวที่สองมีขีดสองขีดขวาบน
ขีดสองขีด
อยู่ห้องเดิมเหรอ
ขวาบนเหรอ
เออเป็นรูปตัวทีเล็กสองขีดขวาบน
ทีเล็ก
อ๋อพี่ฟิลนี่ว่ะ
สองขีดขวาอ๋อนี่ปะ
นี่ พี่เล็กเป็นไดโนเสาร์พี่
อ่ะ
ไอ
ได้แล้วผม
เสียบ
ตัวไอตัวที่สามเลขเจ็ดเจ็ดตัวสามเลข
กดให้
เหมือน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 แบบ เหมือน
จะได้ยังเปิดยัง
เอ้า
มันเป็นเลข
มีคนเปิดประตูได้แล้วมีคนเปิดประตูให้แล้วนะเออ
ได้แล้ว
ผมเปิดให้เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ผมวิ่งมา
โอ้ยไอฟิวกันเนี่ย
ยังอยู่หน้า
สวย
เอ้ยเอ้ยมีประแจ
เออ
นี่ไง crowbar เดี๋ยวพี่เอง
พี่
นี่เลย crowbar ได้ละ เอาไปงัดไป
โอเคใจฟาด
มากันดิ
ไปไปเอาฟันพี่นพกัน
หน้าโม ฟาดหน้าโม
นี่นี่กูเองกูเองกูเองเออ
ไม่ใช่นะ
โอเคพี่น้องขอบคุณมาก
ไปเลยไปเลย
ไปยัดเข้าไปยัดตัวเข้าไปเออ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่พระ
เฮ้ยมัน
โอ้ยพระ
เนี่ยพระพระพุทธโลก
สาขวาลายซ้ายดี
ขวาขวามีพระ
ขวามีพระพี่นพจะไปทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ไงกับพระคือจุด
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฟิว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 เพื่อน
เฮ้ย
ก็ว่านึก
เหี้ย
ฟิว
เข้าว่าใครเฮีย
ไอ้เชี่ยก็ว่าเดินติดใครวะเดินติดเป็นเพื่อนเลยสัตว์
เออ เหี้ยเดินเดินติดเงาไอ้เหี้ย
เออหนูคิดว่าติดพี่ฟิลตอนแรกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยน่ากลัว
ไอ้เหี้ยมันคือตัวอะไรวะ
ไอ้เนี่ย
ฟิวมันยืนมองฟิวอยู่อะเมื่อกี้
เออแอนเดอร์
ไมเคิลแจ็คสันเลยพี่นพ
นี่ไง The Girl and the Witch นี่ไงมันเป็นมันเป็นเหมือนเนื้อเรื่องเป็นนิทานเว้ยเด็กผู้หญิงกับแม่มดเว้ยเนี่ย
แม่น้
เอออันนี้เป็น part ที่สอง
แม่น้ำหรือว่าอาจจะมีของหล่นอยู่
ผมกลัวไหมพี่นัท
เฮ้ยผีชื่ออะไรอะเปิดพี่นัทเปิดไมโครเวฟเลย
โอเค
ำเดีย
มันพัดโม
Give us a sign
คนละเกมนะ
เออมันพัดโมโฟเบียอะไรนั่นแหละ
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
โชว์มี
เฮ้ยเสียงอะไร
หุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยห้องนั้นน่ากลัวจังอ่ะ
โอ้ตกใจเฮียต้นไม้เฮีย
โชว์
ได้ได้
นู้นห้องนู้นอ่ะ
มีโชว์มี
ได้ยินเสียงหัวใจเต้นปะได้ได้ยิน
พี่ฟิลเดินพี่ฟิลเดินไป
เออได้ยิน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 
เสียงหัวใจเต้นปะฟังฟังฟัง ฮะ
นี่เสียงมันตีนอะ
ไม่เสียงหัวใจเต้น
หนู
แสดงว่าถ้าอยู่ถ้า
จริงเสียงหัวใจเต้นอ่ะ
ถ้าอยู่ใกล้มันหัวใจเต้นรัวแน่เลย
หัวใจหนูเอง
ฟังเสียงหัวใจดีๆนะ
เออ
ฮะ
มันหายตัวเปล่าวะ
อิ่มแล้วพี่กินอะไรนะของอะไร
เสียงมันยักษ์เลยอะ
อุ้ย
เกาหลี อิ่มแล้วอ่ะ
ไปห้องขวาไหมขวาอีกขวาอีก
เออขวา
ฟอร์จูน เดี๋ยวค่อยกิน อิ่มแล้ว โอเค
อยู่ที่โม
น้ำท่วมผีไล่
เสียงมันหายไปแล้วเว้ย
เออเสียงหัวใจหายแล้วแต่พอกลับไปมีเว้ย
มาคุยกับพี่
แสดงว่ามันอยู่ใกล้แถวนี้เว้ย
เฮ้ยพี่นัทอะไรเนี่ย
นี่นี่อะไรไป
เฮ้ย
อันนี้เหรอ
เนี่ย
โค้ดโค้ดโค้ดเลข
กำหัว
เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ย
เออ
ประตูปิดเฮ้ยประตู
เหี้ย
โหแล้วเข้าหมดเลยอะ
ปิด
ว้า
ว้า
อะไร
ว้ากูตาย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 
เฮ้ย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 ผีอยู่ที่มุม
เอาไอ้เนี่ยเอาเอาออกไงอะ
อยู่ตรงมุมอยู่ตรงมุม
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยพี่นพ
ถ่ายรูปไว้ดิ
นพ
ถ่ายรูปไว้ดิ
ชี้น่ากลัวไอ้ฟิว
ไอ้เชี่ย
นพว่าไงเฮียไมเคิลแจ็คสันไอ้เฮีย
ฟิว เฮ้ยเฮ้ยเสียง
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยพี่นัท
ไม่รู้มันจะอยู่กูอยู่
ก็ยืนอยู่เงี้ยดิพี่ภูมันไปไหนไม่ได้เลย
อยู่ไหนอะ
เราไปหาพี่นัทด้วย
ประตูประตูประตูเปิดได้แล้วประตูเปิดแล้วออกมาออกมานี่
แล้วนี่
พี่จะไปจริงเหรอ
ออกมาประตูเปิดแล้ว
เฮียน่ากลัวว่ะ
พี่ไปห้องแดงพี่ไปห้องแดงไปตรงกลางอะ
น่าโดนแรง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 อืม
ห้องแดงตรงกลางไป
แล้วมีใครจำมันไว้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ มันต้องจำต้องจำเลขมาต้องจำเลขต้องกลับไปจำเลข
มาเริ่มมา
ใช่คือจะให้ถ่ายไว้อ่ะ ใครกลับไปถ่ายคนหนึ่ง
อ๋อเหรอไอ้เหี้ย
พ่อมึงอะมันอยู่ตรงมุมห้อง
เฮีย เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอโดน ไอโดน
พี่ภูเหรอ
ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้มันขึ้นมาด้านหน้าพี่
ไหนอ่ะ เฮ้ยหลัง อ๋อเหรอ
เออเมื่อกี้มันขึ้นมาด้านหน้าพี่
อ้าวพี่ฟิวโดนเหรออ๋อยัง
เนี่ยอยู่หน้าพี่เลยเหรอ
เอาอยู่นั่นนะ มันตัวใหญ่
ค่อยๆเดินนะเว้ยถ้าเดินเร็วจะเป็นแบบเมื่อกี้มันถ้ามันจะ
ตัวนั้นเปล่าวะ
ๆไง
นี่ไงโค้ด
คือพี่นัทต้องกดไอ้ตรงนี้เว้ยแล้วพี่นัทก็เดินไปหาตรงนู้น
กดตรงไหนนะฟิว
อ๋อ
กดไอ้นี่แล้วก็เดินไป
กดคลิกเลย
อ๋อแล้วเดินลากไปเลยนะ
อืม
กดยังไงกดค้างไงหรือว่าอะไร
กดอ่าต้องเอาตะเกียงลงก่อน
เปล่าก็กดไว้ให้มันขึ้นหน้าโค้ดไง
เนี่ยคือไอ้ปุ่มเนี่ยมันจะแทนตัวโค้ดตัวเลขเว้ยนึกออกปะซ้ายบนเนี่ยมันจะเปรียบเหมือน
อ๋อ
numpad เหมือนเป็นเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อนี่ไง
เจ็ดแปดเก้าแล้วก็ตรงกลางล่างคือศูนย์ซึ่งเราต้องไปดูเลขตรงอันเมื่อกี้เออเมื่อกี้มันจะมีแบบบอกเลขไว้ซึ่งผีเนี่ยกูกำลังคิดที่เมื่อกี้ที่กูยืนยืนมองผีอยู่อะ
อ๋อ
กูกำลังคิดว่าวิธีสู้กับมันอะคืออะไรมันมันไม่ขยับเว้ยมันจะโผล่ใส่เพราะฉะนั้นกูคิดว่าอาจจะต้องหันหลัง แบบถ้าหันหลังให้มันมันจะเล่นเราอะไรอย่างงี้หรือเปล่าต้องหันหน้าสู้
อ๋อ
ดูอีกทีนึง
แล้วแล้วใครแล้วใครกดโค้ดไปคนหนึ่ง
กลับมาดูเลขเด็กกูกลับกลับมาดูเลขกันไหนมากูเลย
โอเคโอเคไปได้ไปได้
กลัววะ
รออยู่นี่ได้ไหมอ่ะ
พี่น้องไปพี่น้องพี่น้องไป
ไอโมนี่เนาะ
ไม่โมกดไม่ได้อะไรโมโง่ให้ใครไปอยู่คนที่ฉลาดฉลาด
ผมผมกดอยู่
กดอ่ะ
เออ
ให้ฟิว กดเลขมา
นี่อยู่หน้าโค้ด
เอออยู่กับพี่ภูก็ได้
ไปห้องนั้น ห้องนั้น
เฮียมันรู้
หนูโง่
กูรู้สึกเหมือนมันอยู่
อ่ะพี่นพโดนนะพี่นพโดนนะเออเอาดิ ไหนวะ
กูรู้สึกเหมือนมันอยู่ใกล้กูเลยว่ะ
เออ พี่แทงเองน้อง
เนี่ยมันอี้เออสารซื่อเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยหนึ่งเหมือน
อีเออร์ซันเตอร์อูริวอะ
พี่ภูกดไงอ่ะ
เหมือนเบอร์โทรศัพท์ปะเหมือนเป็นอะไรไง
นะ
พี่ภูกดไงอ่ะ
พี่นัทบอกเลขหน่อย
เอ่อ ถ้าจะกลับหัวใช่ไหมหนึ่งบวกสองบวกห้าเป็นแปด
สองห้า
แปด
แปดอ่ะแปด
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
สี่
สี่
เก้า
เก้า
สี่ เก้า
แปดเจ็ดสี่เก้า
ประตูเปิดยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วไป
อ่ะ
ระวังเสียงเพลงถ้ามุดเสียงเพลงดังดัง
รอก่อนนะ
รอโมรออย่าอย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวอย่า
ระวังนะ
พี่ภูถือโคมไฟพี่ภู
jumpscare
แต่เมื่อกี้อยากขยับมันไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แต่ผมโดนเต็มๆเลยผีอยู่ไหนไม่รู้
ใช่
มันเป็นไงวะพี่ฟิวน่ากลัวไหม
กลัว
ได้
มันพุ่งไหมโอ้โห
ขาว
jumpscare เฮียดูทรงก็น่าจะรู้
อุ้ย
แล้วผีดำๆอ่ะโมมี่
แล้วแหละ
เฮ้ยเสียงน้ำน้ำ
ใช่
เนี่ยตรงนี้จะต้องมี
ไหลนั่นน่ะ
jump scare แน่เลยมันเดินเงี้ยเชื่อกูไหม ค่อยๆแล้วกัน
เชื่อ
เยอะน่ากลัวว่ะ อะไรนั่นน่ะ
เพลงเงียบไปแล้วไอ้เหี้ย
เออเพลงเงียบ
ใบอะไร
เตรียม jump scare แล้ว
ถ้ามีตัวอะไรข้างหน้ามัน jumpscare ปะ
น่าจะแต่กู
ไม้เหรอ
เสียงอยู่ซ้าย
เสียงเพลงมาเสียงเพลงมา
ใช่
แล้วมาแล้วแม่งผีมาแน่ผีอยู่ในนั้นแน่เลย
เออจะ
I'ma make this time go Rolex. I'ma make this time go Rolex. Listen right here, little mama, you bad. The way I make it feel like you just got the bag. With that Benny and that Gucci, you know that I am. I ain't tryna brag.